มีเงินน่ะก็เก็บไว้บ้างนะลูก อย่าใช้ให้มันฟุ่มเฟือยมากนะ
แม่มีชีวิตมันก็ต้องใช้ชีวิตสิแม่
เราอะน่ะไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องรู้จักเก็บเพื่อใช้ยามฉุกเฉิน แบ่งไว้ออมและลงทุนบ้าง
แม่แต่ผมเพิ่งอายุ25เองนะ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ตอนนี้ขอใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนแล้วกัน
วิกฤตระลอกใหม่ทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ
วิกฤตโควิดครั้งนี้ส่งผลให้ธุรกิจหลายภาคส่วนต้องปิดตัวลง บัตรเครดิตของท่านเลยกำหนดชำระแล้วค่ะ กรุณาชำระด้วยนะคะ
พี่อย่าเพิ่งเอารถผมไป พี่ครับพี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่
มึงค้างมาหลายเดือนแล้วนะ เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายสิวะ
ผมยังไม่มีเลยอะพี่
ครับแม่
เป็นยังไงบ้างลูก กินข้าวหรือยัง แม่โอนเงินไว้ใช้เผื่อจำเป็นนะ ขาดเหลืออะไรก็บอกแม่มานะ
แม่ไปเอาเงินมาจากไหน
เงินที่ต้นให้แม่ แม่เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แล้วก็เงินปันผลจากกองทุน ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก
ขอบคุณครับแม่
หลังจากผ่านวิกฤตครั้งนั้น ผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ รู้จักประหยัดอดออม ไม่ฟุ่มเฟือย ออมให้ได้ บริหารการเงินให้เป็น เพียงแค่นี้ ผมก็จะอยู่รอดหากต้องเกิดวิกฤตอีกครั้ง